อืมบิดาอะดอลาลาตกนรกหารเขาว่าดอกแต่เบอเราถือยั่งอยู่แล้วท่านที่เราถือนรกก็ถือไปเลย เนาะ เสมือนในที่มัมมาลิกีว่ามาไม่นาจิสพี่น้องหาโบถือมาลิกีก็มาไม่นาจิส ไอเราล่ะมานาจิสก็ต้องล้างเจ็ดน้ำเลย ปานนั้นเลยเนาะ แล้วยังไงว่าสูตรว่าตะวันอยู่บนฟ้านั้นพี่น้อง เนี่ยตนตำรับตนตนโตผู้ที่ริเริ่มวางสูตรแนวทางอากีดะห์แบบนี้ก็คืออิบนุตัยมียะห์ เสร็จแล้วมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับนี้ เกิดปีฮิจเราะห์ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบางคนว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้านี่ พันวาเลยนี่ เกนี่แหละคือไปร่ำเรียนไปอ่านเอาเองตำราของอิบนุตัยมียะห์ อ่าเลยก็เลื่อมใสเลยก็ ประดิษฐ์ประดอยเติมเต็มมาจนกระทั่งนี้และไม่กี่ร้อยปีนี้มาคือเป็นสูตรแนวทางของวะฮาบียะห์ นะนี่แนะนำให้พี่น้องรู้จักนะ ถึงเสลียอุลามะของวะฮาบีมีมากมายพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ็นมันกลุ่มบันอยู่กันล่ะนะ กลุ่มบันกันต่างเพศเลยพี่น้องนะแต่เราจะต้องรู้จักว่านี่นี่ชุดนี้นี่ตำรวจอ่าชุดนี้ทหารอ่าใส่เสื้อพันนีเพศนะถ้าว่าผ้าเครื่องบูดเกียงกบหัวนี่คือเกษตรกรไว้โลยางนี่ต้อง ต้องแบ่งให้ได้ ถึงเสลียอุลามะที่ว่า เราเห็นตามสื่อพี่น้องเช่นเชคซอเลฟาวซาน จับรีนเชคอุซัยมีนเชคบินบาซ นะอิบนุกัยยิมนี่นี่คือล้วนแล้วแต่เป็นอุลามะของ วะฮาบีทั้งสิ้น เนาะนะกับพี่น้องพอได้เห็นชื่อเห็นเลขที่มานี่ก็ฮะ พอได้พิจารณาโทกปะนั่นเลย นั่นเลยครับพยายามเล่หลายๆด้านนะเล่หลายๆด้าน ซึ่งตอนนี้ปัญหาที่ดังๆที่พี่น้องเห็นตามสื่อนะเนาะ อ่านี่เราคนเก๋ๆไม่ซื้อแล้วนะโอ้เด็กๆมันรู้เลย ปัญหาเรื่องว่าทำนูรีเจ็ดวันสี่สิบนูรีคนตายทำได้ไม่ได้อ่าเนี่ย แล้วไหมอ่าที่มันออกมาผ่านนะอืมอันนี้เราอธิบายกันหลายๆครั้งเลยแหละพี่น้องอืม อ่านกุรอานให้คนตายหาบิดา เคยว่าหาเชคฟาวซานอ่าถึงเล่เลยโอ้นี่เบิกอุลามะของวะฮาบี อ่าเราก็ไม่ได้ตามนี้นั่นคือสูตรของเขาขอถือปานนั้นแน่ แต่ของเราล่ะอิหมัมนาวาวีว่าสุนันรุณรงค์ให้อ่านกุรอานให้กับคนตายอ่าเราก็จะถือตามอิหมัมนาวาวีที่แกบอกไว้เนี่ย ก็อยู่กับเราแล้วบางทีนั้นไหมอ่าคนตายตั้งไอ้นู้นเขาไม่อ่านเราอ่านก็ไม่ได้มีปัญหากันแต่อย่างใดอ่านะ อืมบิดาอะดอลาลาตกนรกหารเขาว่าดอกแต่เบอเราถือยั่งอยู่แล้วท่านที่เราถือนะเราก็ถือไปเลย เนาะ เสมือนในที่มัมมาลิกีว่ามาไม่นาจิสพี่น้องหาโบถือมาลิกีก็มาไม่นาจิส ไอเราล่ะมานาจิสก็ต้องล้างเจ็ดน้ำเลย ปะนั้นเลยเนาะ อ่าคงจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด